สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมในคลิปวิดีโอนี้อันจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก็สำหรับตัวรถครอบครัวเนี่ยอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ อันนี้เราเคยดูกันไปแล้วตั้งแต่ในครั้งแรก ซึ่งตอนนั้นรถมันยังไม่มีการล้าง ยังไม่ได้มีการทำความสะอาด แต่ในคลิปนี้อันจะทิ้งทวนทิ้งท้ายสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ให้อย่างสมนะฮะศักดิ์ศรีและสมเหตุสมผลของตัวรถนะครับ อันพามาดูตรงนี้แบบละเอียดเลยครับ นั่นคือเจ้า TOYOTA FORTUNER 2.8 Sigma 4 TRD Sport Black Top นะฮะ เรายังไม่ได้มีการเจาะลึกรายละเอียดสำหรับตัวนี้ เพราะนั้นสำหรับในคลิปนี้อันจะบอกเลยฮะความแตกต่างระหว่างคำว่า TRD ที่อยู่ในตัวรถกับตัว Fortuner แบบธรรมดามันมีอะไรบ้างที่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถปี 2019 ครับ 2562 ซึ่งเป็น 19.19 นะครับ ด้านหน้าก่อนเลยอันดับแรก น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะ อันนี้เราพูดกันแบบตามตรง เพราะว่ารถเนี่ยมันขาดอยู่ประมาณ 200,000 มันจะเท่ากับว่าราคา 2 ล้านทันที หรือถ้าเกิดเปรียบเทียบในปัจจุบันตัวนี้ก็ไล่เลี่ยกับ Legender ถูกต้องใช่ไหมครับ อันนี้เราพูดแบบตามตรง เพราะว่ามันจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจน ความแตกต่างในเรื่องของเม็ดเงินและราคาสำหรับในแต่ละยุคสำหรับในแต่ละสมัย อันนี้สามารถดูได้นะ เราไม่เคยมีการปิดบังหรือว่าจำกัดความในเรื่องของพวกนี้อยู่แล้ว เพราะสิ่งที่ผู้บริโภคควรได้รับนั้นนั่นคือทางเลือกที่มันหลากหลายไม่ผิดนะครับ และเราพูดในมุมที่แบบเป็นกลางเลย ไม่ได้เอียงเอหรือว่าต้องเข้าข้างเราอย่างเดียว เราจะให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายมากที่สุดนะฮะ ไฟหน้าเนี่ยก็ยังเป็นตัวโฉมของ All New Fortuner อันนี้คือเราจะเห็นได้อยู่แล้วแน่นอนสำหรับตัวตอนแรก นั่นคือโปรเจคเตอร์นะครับ LED Bi-Beam แล้วก็ตัว Daytime Running Light เป็นหลอด 5 ดวง ส่วนตัดหมอกเนี่ยก็จะเป็นตัวหลอดไส้ LED แล้วเรียบร้อยนะฮะ คราวนี้อันจะย้อนกลับไปในช่วงปี 2018 มันจะเกิดคำว่า Minor Change ก็คือจะเป็นตัวย่อ 2 ตัวนั่นเขียนว่า MY ปี 2018 ตัวนี้จะเริ่มปี 18 ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเป็นตัว 2.8 2.4 มี Sigma 4 มีเป็นหน้าดิสหลังดัมอยู่สำหรับในช่วงตอนนั้น แล้วมันก็จะมีการเพิ่มทิ้งท้ายสำหรับตัวโฉม All New นั่นคือ TRD มันจะเป็นแบบนี้นี่คือการตลาดของ Toyota สำหรับตัวรถ PPV 7 ที่นั่งนะครับ ถัดมาฮะนั่นคือตัวกระจังหน้า เราจะเรียกว่าเป็นดำ piano black ก็ได้นะ หรือเราจะเรียกกันแบบง่ายๆลมดำแต่โลโก้ยังไม่ใช่เป็นตัวโลโก้แก้ว เป็นตัวโลโก้แบบธรรมดานะครับ กันชนด้านล่าง กันชนหน้าจะเป็นตัวสีดำทำออกมาสำหรับการตัดด้วยสีตัวรถขาวมุกนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวด้านหน้า มันยังมีรายละเอียดยิบย่อยมากกว่านี้อีกเยอะนิดนึง เดี๋ยวเราก็ไปดูในแต่ทีละ step ก็แล้วกัน คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับ 2.8 เนี่ยความแตกต่างเนี่ย 1 แรงม้า 2 แรงบิดนะฮะ ตัวนี้ในรหัส 1GD นะฮะ 2,755 ซีซี 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับสำหรับตัว 2.8 เนี่ย พอแรงม้ามันจะอยู่ที่ 170 แรงบิดมันจะอยู่ได้แค่ 400 นิวตันเมตร จะเท่ากับตัว 2.4 เกียร์ออโต้ แต่พอมาเป็นขับ 4 นี่คือความแตกต่างที่เราเห็นได้ เพราะนั้นมันก็ต้องมีการปรับจูนอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ เพราะนั้นจะขยับขึ้นมาอยู่ที่ 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร รายละเอียดพวกแบบนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ เป็นตัวรถแบรนด์ตลาดอะไรหาได้ง่าย ซ่อมศูนย์ก็ได้นะครับ หรือว่าทำร้านข้างนอกก็ดี แต่คราวนี้ทั้งหมดครับ การซื้อ Fortuner สักคันเนี่ยในราคาไม่เกิน1.5 ล้านเนี่ยเราก็จะมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้กับคุณลูกค้านะครับ 6 เดือน 10,000 กิโล และก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปี หรือถ้าเกิดอยากซ่อมศูนย์นะฮะ อันนี้ต้องเน้นย้ำว่าสมมุติอันมาซื้อ Fortuner คันนี้ อันต้องการให้รถซ่อมศูนย์ หรือว่าอยู่ในการรับประกันของศูนย์เลย เราทำได้นะ เรามีสิทธิประโยชน์พิเศษให้ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์แต่ถ้าเกิดของปกตินั่นคือรับประกันเครื่องเกียร์ แต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นซ่อมในศูนย์โดยเฉพาะอย่างเดียว อันมีโปรโมชั่นและก็ Exclusive ดีๆ มอบให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ คราวนี้เนี่ยอันให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งสำหรับกุญแจ ถ้าเกิดเป็นตัวกุญแจ Fortuner ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ได้มีการไล่ตัวเม็ดสีสกรีนแบบนี้ รวมถึงตัวด้านหลังด้วย จะมีลงอักษรว่า TRD นะฮะอันนี้คือการบ่งบอกว่ากุญแจ TRD มันจะเป็นตัวลักษณะแบบนี้ แต่ถามว่าเป็นประเภทไหนก็จะเป็นตัว Smart Keyless Immobilizer เหมือนเดิมนะครับสำรองเป็นตัวกุญแจรีโมทอยู่ในซองอันนี้ไม่แกะนะฮะ ไม่เคยสัมผัสมือใคร ไม่เคยแตะต้องมือใครมาก่อนนะครับ ส่วนคราวนี้ด้านข้างครับ อย่างแรกเหมือนเดิมนั่นคือจะเป็นตัวคิ้วซุ้มล้อในตำแหน่งตรงนี้ทั้ง4ล้อเป็นสีดำด้านเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ตัวล้อแม็กฮะ เรามองกันแบบด้านนอกเนี่ยเราก็จะคิดว่าตัวแม็กตัวเนี้ยเป็นขอบ18นะ แต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่ สำหรับตัวธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นตัวขอบ18แต่ถ้าเกิดเป็นตัว TRD ปุ๊บจะเป็นตัวขอบ20ทันที ยางที่ใส่อยู่ตอนนี้นะฮะเป็นยางของดันลอปปี 2022 นะครับข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกคราวนี้เนี่ยไฟเลี้ยว จะเหมือนกับตัวกระจังหน้าซึ่งจะเป็นแบบสีดำหรือว่ารมดำหรือสีดำเป็น no black นะฮะพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับส่วนอย่างหนึ่งเนี่ยที่มีการเพิ่มนั่นก็คือตรงนี้ ตัวหลังคาเนี่ยไล่ตั้งแต่เสา A ไปยันตัวด้านท้าย ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นหลังคาดำ black top นะฮะหรือจะเป็น black roof ก็ได้อาจจะอ่านออกเสียงคนละอย่างแต่ว่าความหมายเดียวกันตรงนี้ไม่ใช่สีแท้ อันนี้คือสิ่งที่ ตอนแรกเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวสีแท้มาแต่เขาก็คงจะไม่ได้คิดถึงในช่วงตอนนั้นหรือว่าหลังจากได้มีการผลิตตัวรถไปแล้วมันจะเป็น wrap สติกเกอร์สีดำนะครับซึ่งจะเป็นออกมาจากศูนย์เลยไม่ใช่ออกมาจากศูนย์แล้วเอามาทำร้านข้างนอกแบบนี้คือไม่ใช่นะฮะเขาจะทำออกมาจากศูนย์เลยซึ่งรายละเอียดขนาดการตัดทุกอย่างเนี่ยคือมันจะเป๊ะตามตำแหน่งของตัวโครงสร้างรถเลยนะครับ บันไดข้างถือว่าตรงนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง นะฮะยังเป็นเหมือนของเดิมทั้งหมด ส่วนตัวด้านข้างไม่ได้มีสติ๊กเกอร์อะไรบ่งบอกนะครับสำหรับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าปี 18 ขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นตัวดิสเบรก4ล้อถูกต้องใช่ไหมฮะคราวนี้เราต้องดูตัวด้านในกันต่อนะครับอันขออนุญาตไปอยู่ทางด้านฝั่งนู้น อันนี้คือมันจะชัดเจนนะครับอันจะไล่ไปทีละจุดเลย สำหรับ safety หรือในเรื่องตัวระบบความปลอดภัยเนี่ย Fortuner เราได้ดูกันมาหลายคลิปนะพี่ๆน่าจะทราบกันแล้วบางคนอาจจะยังไม่ได้ทราบก็คือจะเป็นตัว Airbag เนี่ยทั้งหมดเนี่ย7ใบนะครับ และก็ เก๊ะคอนโซลบนจะเป็นการหุ้มด้วยลักษณะของตัวหนังเป็นหนังสังเคราะห์ และก็จะให้ความรู้สึกที่นุ่มเหมือนกับตัว soft touch นะครับเปลี่ยนจากโลโก้ Fortuner มาเป็นตัวโลโก้ TRD นี่คือสิ่งที่ไม่เหมือนกับตัว Fortuner แบบปกติ1จุดฮะตรงนี้เอกลักษณ์เลยและโดดเด่นมากนั่นคือเครื่องเสียงหรือลำโพงของ JBL ให้ความรู้สึกในการฟังเสียงที่ดีขึ้น ให้ความรู้สึกเบสที่นึบและตึบขึ้นกว่าเดิมเยอะ นี่คือการมีแบรนด์ที่อยู่ในแบรนด์อีกทีหนึ่ง มันจะเป็นการใส่รายละเอียดมาอยู่ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดอย่าง Fortuner ตัวปกตินั้นคือไม่มีแต่พอมาเป็นตัว TRD ปี 2018 ปุ๊บมีเครื่องเล่นของ JBL แบบนี้มาเลย ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับ เพราะว่าของมันมีแบรนด์ ไม่ใช่ว่าแบบเอาของไก่กากิ๊กก๊อกมาอยู่กับรถราคาเกือบ2 ล้านแบบนี้ มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็จอ touch screen ตรงนี้เหมือนเดิม เป็นขนาด 7 นิ้วแบบ มี Navigator T-Connect นะครับ ใช้งานได้เลยสำหรับตรงนี้ ง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag Air Auto แต่ไม่ใช่เป็น Dual Zone นะฮะ เป็น auto กึ่งอนาล็อก แล้วก็ตัวปรับขับ 2 ขับ 4 ถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ย ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของ Fortuner เนี่ย เราก็เรียกว่า Full Time ก็ได้ครับ มันจะได้เข้าใจง่าย แต่ถามว่ามันเป็น Part Time ได้ไหมอันนี้คือมันไม่ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างมันเป็นตัว Part Time ปุ๊บมันต้องเหมือนกับ Revo ซึ่งจะมีเป็นตัว diff lock ใส่มาให้ แต่ตัวเนี้ยเราเรียกว่าเป็น Full Time ก็แล้วกันนะครับ ฐานคอนโซลเกียร์ มีการตกแต่งด้วยลายคาร์บอน ตัวนี้น่าจะเป็นคาร์บอนแท้ นะครับ หุ้มคาร์บอนแท้เลยนะฮะ สวยมากนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งของ Eco Mode Power Mode Traction Control ตัวนี้เพิ่มนะ ตัวนี้เพิ่มนะ ปกติไม่มีนะ Auto Start Stop เพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติมันจะมีแค่ตัว Traction Control ที่มีการเปลี่ยนตำแหน่งสำหรับตัวดิสเบรก4ล้อ แต่จะมีการเพิ่มก็คือ Auto Start Stop เพิ่มเติมมาให้นะครับพวงมาลัยล่ะ ไม่ได้มีเป็นตัวหุ้มหนังแล้ว เป็นลายคาร์บอนเหมือนกันนะครับ Paddle Shift เนี่ยถ้าเกิดทำมาเป็นตัวดำแดงนะ แม่งสวยกว่านี้เยอะนะครับ แล้วก็เรือนไมล์จากสีที่มันเป็นตัวแบบอย่างสีฟ้าธรรมดาเนี่ย จะเปลี่ยนมาเป็นในโทนของเฉดสีแดง และก็จอ TFT อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ แผงด้านข้างประตูก็จะมีการทำด้วยหนังสีแดงด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ Engine Start จะเปลี่ยนจากคำว่า Engine Start ลบออกไป แล้วใส่เป็นตัว TRD Start Stop แบบนี้มาให้แทนนะครับ ส่วนไฟอ่านแผนที่ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED นะครับ เบาะก็จะเป็นตัวเบาะหนังตัดด้วยสีแดงนะครับ แต่มันไม่ได้แดงแบบแดงแจ๋นะ มันไม่ได้แดงแจ๋นะ มันจะเป็นแดงเหมือนแบบแดงออกชมพูชมพูอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เหลือทุกอย่างก็เหมือนเดิมทั้งหมด ถ้าเกิดมันใส่เพดานด้านในมาเป็นสีดำด้วยนะ จะเป็นอะไรที่สวยมาก แต่คือตัวเนี้ยมันก็จะเป็น step ในลักษณะประมาณนี้ ภายในก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้คือทั้งหมด ถ้าเกิดเรามีการดูเปรียบเทียบระหว่าง Fortuner ที่เป็นตัวธรรมดากับ Fortuner ที่กลายเป็น TRD มันจะคือรายละเอียดประมาณนี้เลย นะครับ พอเวลาเราเห็นตัวปี 18 ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นดิสเบรก4ล้อนะ อันนี้พี่ๆก็ต้องจำไว้ด้วย แต่ถ้าเกิดจำไม่ได้เดี๋ยวมา skip ย้อนดูในคลิปอ่านก็ได้นะครับ คราวนี้ตัวด้านท้ายครับ แน่นอนว่าจะมีการเพิ่มในเรื่องตัวโลโก้ฝั่งทางด้านนี้ นะฮะ มีการเพิ่มในเรื่องของตัวโลโก้ แล้วก็ คิ้วฝาท้ายนะครับจะเป็นตัวสีดำเป็น no black สัญลักษณ์โลโก้อะไรพวกนี้ทุกอย่างก็เหมือนเดิมทั้งหมดแต่ที่อ่านได้มีการพูดไปสำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยไอเรื่องของโลโก้เนี่ยคือมันมีการปรับเปลี่ยนได้โลโก้แก้วโตโยต้าไม่ได้แพงอะไรมากนะครับจับต้องได้ง่ายแล้วก็สปอยเลอร์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวสีดำเงาแต่ข้างบนเนี่ยมันก็จะติดกับตัวหลังคาใหญ่ก็คือจะเป็น wrap ด้วยสติกเกอร์สีดำเสาอากาศตัว shark fin ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนกันนั่นคือกันชนท้าย สำหรับตัวกันชนท้ายจะเป็นการออกแบบใหม่ลายคล้ายๆกับลังฮันนี่หรือว่าจะเป็นตัวลายรังผึ้งประมาณนี้นะครับคราวนี้เนี่ยตัวฝาท้าย ทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งหมดแต่ว่า kick sensor ยังไม่ได้มีการใส่มาให้อันนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะยังไงก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายสำหรับแม่บ้านเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าแบบเฟี้ยวเลยเพราะว่ามันจะทำงานกับตัวรถแล้วก็ใช้งานกับตัวรถได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับอ๋อลืมบอกไปมันจะมีอีกจุดหนึ่งนั่นเป็นตัว scuff plate เป็นสัญลักษณ์เขียนว่า TRD ส่องแสงสีฟ้าเดี๋ยวนี้เก็บรายละเอียดตัวรถให้กับคุณลูกค้าได้ดูก็ได้นะครับนี่คือสำหรับตัวด้านในด้านนอก เราดูกันไปจบแล้วเรียบร้อยความแตกต่างสำหรับ Fortuner ครับระหว่างตัวธรรมดาและที่เป็นตัว TRD ในคลิปก่อนหน้านี้ที่เราได้มีการอัปเดตรถตัวรถเข้าใหม่เราแค่พาดูสภาพเราไม่ได้พาดูแบบนี้เพราะนั้นตรงนี้นี่คือความแตกต่างที่ทุกคนสามารถสังเกตได้นี่คือตัวรถในราคา1.8 ล้านที่ทุกคนสามารถเลือกเอามาจับขยายแตกแยกนู่นนั่นนี่ได้แบบสบายเลย แต่คราวนี้ครับสำหรับระยะเวลาผ่านไป 18 19 20 21 22 23 ระยะเวลาผ่านไป 5 ปี พี่ๆคิดว่า Fortuner คันนี้ราคามันจะลงเหลือเท่าไหร่ เพราะนั้นในคลิปนี้ฟังดีๆนะฮะตัวนี้อันเสนอราคาขายเพียงแค่ 1,299,000 บาท ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1,299,000 บาท มีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถจัดได้เกินนะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับอาชีพและก็รายได้ส่วนสำหรับเรื่องหยิบย่อยพวกนี้อันแนะนำนะครับ add ไลน์มาคุยรายละเอียดกันเพิ่มเติมหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านเดี๋ยวให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าราคาประมาณนี้เรามีการตั้งงบดาวไว้ด้วยก็ได้หรือไม่งั้นรถที่พี่ๆไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าเป็นรถที่เราใช้งานมาเต็มประสิทธิภาพแล้วเราอยากจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ก็สามารถเอามา turn Fortuner TRD Sport คันนี้ได้อันนี้ขอแนะนำเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้บางคนต้องการสิ่งที่มัน Exclusive ต้องการสิ่งที่มัน Luxury กว่าปกตินั้นแนะนำแบบนี้ นี่คือคำว่า TRD 2.8 Sigma 4 ในคลิปวิดีโอนี้ฮะ เพราะนั้นในคลิปนี้อันขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ